น้องเคยได้ยินคำว่าขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผลบ่คะพี่น้อง คลิปนี้เฮาจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ สำหรับที่ผักที่กินใบนะคะ พี่น้อง ว่าเฮาจะใส่ปุ๋ยสูตรใดนะคะ เฮ็ดให้ผักของเฮานี่ใบเขียวงามนะคะ แล้วก็บ่เป็นโรคเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เอาง่ายๆนะคะ เอาเรื่องใบเขียวงามแล้วก็ปลอดภัยนะคะพี่น้อง ปุ๋ยที่เฮาใส่บ่แม่นปุ๋ยเคมีนะคะ เฮาจะใส่ปุ๋ยแบบที่หาง่ายนะคะ ปุ๋ยดีที่โลกลืมนะคะพี่น้อง คำว่าหมูกินหัว ขี้วัวกินใบ เนี่ยค่ะ ถ้าเฮาจะกินใบ เฮาก็ต้องใส่ขี้งัวแม่นบ่คะพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะพามาเบิ่งนะคะ สะระแหน่ สูตรสะระแหน่ เนี่ยหลังจากที่เฮา คลิปที่แล้วเฮาได้บอกสูตรนะคะ บอกสูตรที่ทำสาวสำหรับสะระแหน่ของเฮาที่ต้นโทรมแล้ว แล้วก็ยอดมันบ่งาม ใบมันบ่งาม เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ผ่านไปนี่ 3 มื้อเองเด้ เนี่ยหลังจากที่เฮาเอาดิน เห็นบ่คะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามในช่องเฮาเนาะ จะเห็นว่าคลิปที่แล้วเฮาลงให้เบิ่งนะคะ ก็คือการที่เฮาทำสาวน่ะก็คือเอาดินนะคะพี่น้อง ดินผสมกับปุ๋ยหมักนะคะพี่น้อง มาทับเถาของสะระแหน่ของเฮานะคะ แล้วก็เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง และนอกจากนั้นเฮาใส่หยังนะคะ ในการราดรดนะคะ เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารให้เพิ่นนะคะ นอกจากที่เฮาเอาดินใส่แล้วนะคะพี่น้อง เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือปุ๋ยหมักน้ำขี้วัวนะคะ อันนี้บ่จำเป็นต้องหมักหลายมื้อนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮาได้แช่ไว้แล้วก็เดี๋ยวจั่งเอาขึ้นนะคะพี่น้อง เบิ่งสูตรเข้มข้นเลยนะคะ สูตรเข้มข้นเลย แต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปใส่ เฮาก็ต้องเจือจางก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าสำหรับคนใดที่จะเฮ็ดใส่นะคะพี่น้อง แนะนำก็คือน้ำในนี่น่าจะประมาณ เกือบ 20 ลิตร 20 ลิตร ถังนี่มันประมาณ 20 ลิตรได้นะคะพี่น้อง 18 ถึง 20 ลิตรนะคะพี่น้อง เฮากะเอาขี้งัวนะคะ ใส่แพแยงเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นแพแยงนะคะ แพเขียวเนี่ยเห็นบ่คะพี่น้อง มันจะมีโตมัดนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าขี้งัวของเฮาเนี่ยบ่ได้ออกจากถุงนะคะพี่น้อง เฮากะเอาลงไปแช่เลย มีแค่น้ำกับขี้งัวแค่นั้นนะคะ ในนี้นะคะพี่น้อง พอหลังจากนั้นพอเฮาจะใส่กับพืชผักสวนครัวของเฮา พืชตัวใดที่จะกินใบค่ะพี่น้อง จั่งสมมุติว่าสะระแหน่ในกระถางเฮาจะมีปลูก ตำลึงนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง ตำลึงของเฮาก็จะเป็นผักที่กินยอดนะคะ จะสังเกตเบิ่งเนี่ย เฮาเก็บไปแล้วสามรอบสี่รอบแล้วนะคะ พี่น้องเบิ่งลักษณะใบเพิ่นติล่ะค่ะ ไม่มีแมลงรบกวน บ่มีหนอนชอนใบเลยค่ะพี่น้องนี่ เขียวงาม ขนาดเก็บไปแล้วสองรอบสามรอบนะคะ หลังจากที่เฮาปลูกเป็นตำลึงที่เฮาปลูกจากการเพาะเมล็ดนะคะ พี่น้อง ยอดเพิ่นนี่เขียวงามเลยนะคะ คราวนี้เฮาก็มาเบิ่งอัตราส่วนในการใส่นะคะ ต่อสะระแหน่ที่เฮาจะหดนี่ หนึ่งกระถางของเฮานี่นะคะ พี่น้อง เฮาจะบ่ได้ใส่หลาย เพราะว่าขี้งัวในถังนี่ก็คือมันเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ พี่น้อง เฮาจะใส่เพียงเศษ 1 ส่วน 4 ของแก้วนะคะ พี่น้อง หรือว่าถ้าเฮาใส่ช้อนก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนั่นแหละค่ะพี่น้อง ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เฮาก็จะผสมกับน้ำนะคะ ผสมเจือจางกับน้ำเนี่ยค่ะพี่น้อง เฮาก็จะได้แบบนี้นะคะ ก่อนที่เฮาจะไปราดรด คือเฮาต้องเจือจางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยหลังจากที่เฮาได้แบบนี้แล้ว เฮาก็มาหดเลยค่ะพี่น้อง หดสะระแหน่ของเฮาเลย จะเฮ็ดให้ดินร่วนซุย แล้วก็การแตกยอดของสะระแหน่งาม ใบเขียวงาม เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง แค่ 2-3 วันเองนะคะ สะระแหน่เฮาก็จะเป็นแบบนี้ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเต็มกระถางนะคะ เฮาสามารถที่จะขยายไปปลูกกระถางอื่นได้นะคะ พี่น้อง เนี่ย เก็บกินก็ง่ายนะคะ พี่น้องนี่ เบิ่งสภาพที่เฮาเอาดินนะคะ เป็นดินเหนียวดินโพนนะคะ พี่น้อง แต่ว่าปล่อยไปสักพักหนึ่งน้ำขี้งัวเนี่ยค่ะ พี่น้องก็จะเฮ็ดให้ดินของเฮานี่ร่วนซุยจากดินเหนียวนะคะ พี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวอีกจักประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เฮาจะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะว่าดินมันจะกลายเป็นสีออกดำๆนะคะ แล้วก็มันจะบ่เหนียวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ พี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่ในส่วนของสะระแหน่นะคะ ในส่วนของตำลึงเฮาก็จะหดคือกันค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตำลึงของเฮาก็จะหดเลย ราดรดไป เฮาปลูกใส่กล่องโฟมค่ะพี่น้อง ปลูกใส่กล่องโฟม ราดรดลงไปเลยค่ะพี่น้อง จะเฮ็ดให้ตำลึงของเฮานี่รากเดินดี ยอดเพิ่นก็จะมานี่ มื้อเช้าก็เพิ่งเก็บไปนะคะ พี่น้อง เฮาเก็บไปนึ่งใส่ปลานะคะ พี่น้อง กินกับนึ่งปลาเนาะพี่น้อง จ้ำแจ่วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เฮาอาจจะเฮ็ดค้างให้เพิ่นอีกแหน่จักหน่อยนะคะ พี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่าไม้ที่เฮามาเฮ็ดค้างนี่มันน้อยค่ะ เฮาปลูกกินเองนะคะ เฮาบ่จำเป็นต้องปลูกหลายก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาดูแลบ่ให้มันมีแมลงรบกวนแค่นั้นนะคะ พี่น้อง สำคัญก็คือมดนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มดจะพาเพลี้ยมาเนาะ พวกหนอนชอนใบ พวกเพลี้ยนะคะ ตำลึงนี่ เพิ่นก็มักคือกันนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง คือผักกูด ผักกูดบ้าน ผักกูดสวนนะคะ ที่เขาปลูกกันภาคใต้แล้วเขาไปผัดใส่ไข่นั่นค่ะพี่น้อง ก็คือเขาปลูกใส่ในร่องยางพารา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยางพาราก็คือมันแสงแดดมันน้อยนะคะ แล้วก็มันบ่มีระบบน้ำนะคะ พี่น้อง เฮาก็เลยเอาต้นเพิ่นนะคะ มาปลูกเนี่ย เบิ่งใบเก่าของเพิ่นนี่แห้งนะคะ ใบเก่าเพิ่นนี่แห้งแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มที่จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ พี่น้อง เนี่ย ใบมะกรูดนี่คือเฮาก็จะกินยอดกินใบคือกัน แม่นบ่คะพี่น้อง ต้น เอ้ย บ่แม่นมะกรูด <laughs> ผักกูด ผักกูดสวน เว้าผิดค่ะพี่น้อง เนี่ย เฮาก็จะหดคือกันค่ะพี่น้อง รดด้วยน้ำหมักขี้วัวนะคะ หดเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เฮาจะปลูกใส่พื้นดินเลยนะคะ ปลูกใส่พื้นดิน เดี๋ยวอีกจะประมาณบ่เกินเดือนหนึ่งนะคะ เพิ่นก็จะขึ้นสูง แล้วก็จะเป็นยอดม้วนแบบสวยงาม เดี๋ยวเฮาจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของผักกูดของเฮานะคะ เฮาก็เริ่มที่จะเอามาปลูกแซมๆนะคะ ข้างฮั้วไว้ถ้ากินนะคะ พี่น้อง เพราะว่าถ้าอยู่ไฮ่อยู่นาบ่มีระบบน้ำแล้ว มันก็จะเป็นยอดบ่งามนะคะ เฮาก็ย้ายเพิ่นนะคะ เข้ามาสวนห้าก้าวนะคะ เล็กๆน้อยๆ ปลูกแซมใกล้ๆกับต้นกล้วยแน่นะคะ พี่น้อง เพื่อที่จะเก็บกินง่ายเนาะ ในสวนห้าก้าวของเฮาก็คือมันใกล้เฮือนนะคะ พี่น้อง เบิ่งหน่วยของอันบักละมุดค่ะ ต้นละมุด นี่น่าจะสุกจนเหี่ยวแล้วค่ะ พี่น้อง บ่เห็นนะคะ สุกจนเหี่ยวแล้วนี่ นี่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะ สำหรับคนใดที่ปลูกพืชผักกินเอง ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ พี่น้อง ว่าเฮาจะใส่ปุ๋ยแบบใดนะคะ กับพืชที่เฮาปลูกนะคะ เฮาก็ต้องเบิ่งก่อนว่าพืชที่เฮาปลูกนะคะ เป็นพืชที่กินใบหรือกินหน่วยนะคะ แล้วแต่ตามช่วงเวลาของเพิ่นนะคะ แต่ว่าสำหรับเนี่ยค่ะ สะระแหน่ของเฮาเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง 3 มื้อแค่นั้นเองเด้ หลังจากที่เฮาทำสาวให้เพิ่นแล้วนะคะ เนี่ยจะเต็มกระถางแล้วนะคะ เบิ่งยอดเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้อง ยอดใหญ่เขียวงามบ่คะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่เฮาอยากนำมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการปลูกผักแล้วก็บำรุงดูแลเฮ็ดให้ผักของเฮานี่งามนะคะ นั่นก็คือการใช้น้ำหมักขี้งัวนะคะ ในการที่บำรุงให้ผักที่กินใบของเฮานี่นะคะ เจริญเติบโตได้ แล้วก็แข็งแรง ใบงามนะคะ รากเดินดีนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรี ฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ